สวัสดีครับผมเตชินครับวันนี้นะครับก็อยากจะมาแนะนำนะครับให้ทุกคนนะครับดูรายการใหม่ครับนั่นคือรายการ tempo-po นะครับรายการนี้ครับเป็นรายการที่มาใหม่นะครับที่เอาน้องๆทั้ง 4 คนนะครับมาไว้ในบ้าน tempo-po ครับ น้องพวกนี้นะครับก็จะเป็นน้องศิลปินฝึกหัดนะครับซึ่งกำลังจะเป็นศิลปินในอนาคตนะครับคนแรกก็คือน้องกันนะครับคนที่ 2 คือพี่แบงค์นะครับคนที่ 3 ก็คือออฟนะครับแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งครับมีทั้งหมด 4 คนครับและที่สำคัญขาดไม่ได้สุดๆครับสำหรับพี่เลี้ยงผู้แสนน่ารักนะฮะ นั่น <laughs> ก็คือผมเตชินเองครับแล้วก็จะมีครูนะครับมาสอนเกี่ยวกับการเทคนิคการร้องเพลง เทคนิคการเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ยครับนอกจากคุณจะได้ความเป็นวาไรตี้ยังได้ความรู้เกี่ยวกับทางด้านดนตรีอีกด้วยนะครับยังไงก็อยากให้ทุกคนดูนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับเวลา 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มที่ช่อง Bang Channel ครับและยังมีช่องทางการติดต่อนะครับนั่นก็คือเว็บไซต์ของเรานะครับ www.tempo-po.com นะครับอย่าลืมนะครับเข้ามาเป็นกำลังใจให้พวกเรากันเยอะๆนะครับแล้วเจอกันครับ